ฝาเตาขนมครกที่เจาะรูแบบนี้นะครับ เจาะเพื่อระบายไอความร้อนของขนมครกเพราะว่าขนมครกเราเนี่ยจะต้องคอยเปิดฝาทุกห้านาทีครับเวลาที่เราทำเปิดเพื่อ นี่ครับระบาย ไอความร้อนของขนมครกครับถ้าหากว่าเราไม่เปิดปล่อยทิ้งไว้นานเลยขนมครกมันจะฟูครับเมื่อขนมครกมันฟูมันจะทะลักออกมาครับเมื่อมันทะลักมันก็จะทำให้ขนมครกเราเละได้นะครับเนาะเราถึงก็ต้องเจาะรูครับเพื่อระบายความร้อนแต่ถ้าหากว่าเรามีเพียงแค่สองเตาแบบนี้ครับนะทำแค่สองเตาฝานะครับไม่ต้องเจาะนะครับเราจะเจาะก็ต่อเมื่อในกรณีเรามี สี่ห้า เตาขึ้นไปครับเพราะถ้าว่าเรามี สี่ห้า เตาขึ้นไปมันทำให้เราไม่สามารถที่จะเปิดฝาได้ทุกฝาใช่ไหมครับเนาะเราถึงจะต้องเจาะรูครับเพื่อที่จะช่วยระบายความร้อนโดยที่เราไม่ต้องคอยเปิดฝาทุกห้านาทีสักสิบนาทีค่อยเปิดทีนึงก็ได้ครับเพราะว่ามันช่วยในการระบายความร้อนแล้วนะครับแต่ถ้าว่าเราไม่เจาะครับเราจะต้องเปิดครับห้านาที เปิดทีนึงเปิดครับแล้วก็ปิดครับเปิดเพื่อจะระบายออกไปครับนะแต่ถ้าเรามีเจาะรูแบบนี้ครับก็ไม่ต้องเปิดบ่อยนะครับเพื่อนๆครับนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมฝาครกถึงต้องเจาะรูนะครับเพื่อนๆนะลุงตู่ก็เอาเคล็ดลับดีๆความรู้ดีๆมาฝากครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ